สวัสดีครับ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีข่าวที่สื่อดังต่างชาติเริ่มขุด และมันกำลังทำให้ทั้งโลกหันกลับมามองประเทศไทยใหม่อีกครั้ง ท่ามกลางวิกฤตไฟป่าออสเตรเลียที่ลุกลามหนักจนควบคุมแทบไม่ได้ มีรายงานว่าออสเตรเลียได้ใช้สารสีขาวลึกลับจากไทย ที่หลายประเทศอยากได้จนเริ่มกดดันกันหลังบ้าน แต่คำถามคือ สารนี้คืออะไร ทำไมต้องปิดเป็นความลับ และที่น่ากลัวที่สุด คือทำไมบางคนถึงอยากให้ไฟป่าเกิดกันแน่ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเรื่องจริงที่ถูกซ่อนอยู่ใต้ควันไฟด้วยกันครับ ด้วยกันค่ะ ท้องฟ้าออสเตรเลียในฤดูแล้งปีนั้น ไม่ได้เป็นสีฟ้าเหมือนที่ใครจินตนาการ แต่เป็นสีเทาหม่นเหมือนฝุ่นถ่านที่ปกคลุมเมืองทั้งเมือง เสียงไซเรนดังระงมสลับกับเสียงใบพัดเฮลิคอปเตอร์ที่วนต่ำเหนือแนวไฟ นักดับเพลิงวิ่งสวนกันบนถนนดินแคบๆ หน้ากากป้องกันควันปิดใบหน้า แต่แววตาทุกคู่ยังเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เพราะไฟป่าไม่ได้เป็นเพียงไฟอีกต่อไป มันเหมือนสัตว์ที่เรียนรู้ลม เรียนรู้ความแห้ง และเลือกกัดกินทุกอย่างอย่างเป็นระบบ ในเวลาเดียวกันที่อีกฟากหนึ่งของโลก พิมพ์ นักข่าวสายสืบสวนของไทย นั่งอยู่ในห้องข่าวเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยจอภาพและกองเอกสาร เธอได้รับไฟล์จากอีเมลนิรนาม ไม่มีชื่อผู้ส่ง มีเพียงประโยคเดียว ถ้าอยากรู้ว่าไฟป่าจะหยุดได้อย่างไร ดูนี่ ไฟล์แนบชื่อประหลาดประหลาดว่า White Drop Thai Agent พิมพ์กดเปิด คลิปความยาวเพียง สี่สิบ วินาทีปรากฏบนจอ ภาพมาจากโดรน มุมสูงเผยให้เห็นพื้นที่ที่ถูกไฟเผาจนเป็นสีดำสนิท แต่ที่แปลกคือมีเส้นสีขาวเหมือนครามนมลากยาวตัดผ่านพื้นดินเป็นแนวสันเขื่อน และตรงจุดที่เส้นนั้นอยู่ เปลวไฟเหมือนถูกตัดลมหายใจ มันหยุดลุกต่ออย่างไม่สมเหตุสมผล ภาพถัดมาเป็นรถบรรทุกสีขาวไม่มีโลโก้ ไม่มีหมายเลขบริษัท มีคนสวมชุดป้องกันสีดำกำลังฉีดของเหลวสีขาวขุ่นลงบนดิน คล้ายโฟม แต่ไม่ฟูเป็นฟองเหมือนน้ำยาดับเพลิงทั่วไป มันไหลเป็นชั้นบางเหมือนฟิล์มเคลือบผิวโลก นี่มันอะไร พิมพ์พึมพำ มือเย็นเฉียบโดยไม่รู้ตัว ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา สื่อดังในต่างประเทศเริ่มปล่อยภาพเดียวกัน พร้อมพาดหัวแรงว่า ออสเตรเลียใช้สารลับจากไทยหยุดไฟป่า หลายชาติเริ่มขอแบ่งปัน แต่ในเวลาเดียวกันรัฐบาลออสเตรเลียกลับไม่ยืนยัน ไม่ปฏิเสธ และไม่มีใครเอ่ยชื่อประเทศไทยอย่างเป็นทางการ พิมพ์รู้ทันทีว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวภัยพิบัติธรรมดา มันมีกลิ่นของความลับปนอยู่ และความลับชนิดนี้มักจะมีคนอยากปิดมากกว่าคนอยากเปิด เธอเริ่มค้นหาคำว่า white drop ในฐานข้อมูลเก่าๆ จนไปสะดุดกับรายงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยไทยเมื่อหลายปีก่อน ชื่อคล้ายๆกันว่า สารเคลือบหน่วงไฟชีวภาพจากพืชพื้นถิ่น แต่มันถูกระบุสถานะว่าถูกระงับการเผยแพร่ ประโยคสุดท้ายในรายงานทำให้พิมพ์เงียบไปนาน หากถูกนำไปใช้ในมือที่ผิด อาจกลายเป็นเครื่องมือควบคุมทรัพยากรระดับโลก และตอนนั้นเอง โทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้น เป็นเบอร์ที่ไม่มีชื่อขึ้นโชว์ มีเพียงเสียงผู้ชายทุ้มต่ำพูดช้าๆว่า หยุดตามเรื่องนี้เถอะคุณพิมพ์ คุณกำลังเดินเข้าไปในไฟที่มองไม่เห็น พิมพ์ไม่ตอบ เธอเพียงยิ้มบางๆ เพราะในชีวิตนักข่าว เธอรู้ดีว่าคำเตือนคือหลักฐานชั้นดี
คืนเดียวกัน พิมพ์นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์จนแสงสีน้ำเงินสะท้อนในดวงตา เธอไล่ดูคลิปซ้ำไปซ้ำมา หยุดเฟรมตรงถังบรรจุของเหลวสีขาว แล้วซูมเข้าไปจนเห็นตัวอักษรเล็กๆ ที่ถูกขูดออก แต่ยังเหลือรอยพอเดาได้เป็นคำว่า K N และสัญลักษณ์คล้ายใบไม้ เธอเริ่มโทรหาแหล่งข่าวเก่าในวงการนักวิจัย อาจารย์ก้อง อดีตที่ปรึกษาโครงการสิ่งแวดล้อม ซึ่งเคยถูกปลดจากตำแหน่งเพราะพูดมากเกินไป ปลายสายเงียบไปนาน ก่อนจะตอบเพียงสั้นๆ เธอไปเจอมันแล้วใช่ไหม สารหน่วงไฟที่ไม่ใช่น้ำ พิมพ์ถามตรงๆว่ามันคืออะไร อาจารย์ก้องถอนหายใจเหมือนคนแบกหินไว้บนอก มันคือสารเคลือบชีวภาพ ทำจากพืชที่ทนแล้งมากๆ ผสมกับแร่ธรรมชาติบางชนิด เมื่อเคลือบลงบนดินหรือใบไม้ มันจะลดการติดไฟและตัดออกซิเจนแบบพอดี ไม่ทำลายระบบนิเวศเหมือนโฟมเคมี และอยู่ได้เป็นสัปดาห์ พิมพ์นิ่งไป แล้วทำไมไม่ใช้กันทั่วโลก คำตอบที่ได้เย็นกว่าควันไฟ เพราะมันไม่ควรเกิดในประเทศที่ใครๆมองว่าเป็นแค่ผู้ตาม อาจารย์ก้องพูดต่อว่า โครงการนี้เคยถูกเรียกชื่อเล่นในแวดวงว่าข้าวเหนียวกันไฟ เพราะเนื้อสารข้นหนืดเหมือนแป้ง แต่จุดเด่นคือเมื่อแห้งแล้ว จะกลายเป็นฟิล์มบางๆ กันความร้อน และสลายได้เองโดยจุลินทรีย์ ไม่ทิ้งพิษตกค้าง มันเคยจะไปไกลมาก อาจารย์ก้องว่า จนวันหนึ่งมีคณะจากต่างประเทศมาเยี่ยม แล้วหลังจากนั้น งบก็หาย เอกสารก็หาย นักวิจัยบางคนก็ถูกเรียกไปคุย บางคนลาออก บางคนเงียบไปตลอดชีวิต พิมพ์รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจับปลายด้ายที่เชื่อมไปถึงเครือข่ายใหญ่กว่าที่คิด เธอถามต่อว่า แล้วทำไมมันไปอยู่ที่ออสเตรเลียตอนนี้ อาจารย์ก้องตอบเบาๆ เพราะไฟป่ามันไม่รอการเมือง และคนดีบางคนไม่ยอมให้โลกไหม้เพราะความลับ เช้าวันถัดมา พิมพ์ไปสนามบินเพื่อดูบันทึกการขนส่งพิเศษ เธอใช้ connection ในสายการบินจนได้ข้อมูลบางส่วน มีเที่ยวบินขนส่งสินค้าเร่งด่วนจากกรุงเทพไปซิดนีย์จริง แต่รายการสินค้าลงว่า อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉิน ไม่มีรายละเอียด และผู้อนุมัติเป็นบริษัทเอกชนที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักชื่อ ขณะพิมพ์กำลังถ่ายภาพเอกสาร เธอสัมผัสได้ถึงสายตาคนมองอยู่ไกลๆ ชายสวมเสื้อแจ็คเก็ตดำยืนพิงเสา ทำเหมือนดูโทรศัพท์ แต่เงาของเขาถาบมาทางเธอตลอดเวลา พิมพ์เก็บเอกสารใส่กระเป๋า แล้วเดินออกอย่างใจเย็น เพราะหัวใจเต้นแรงขึ้นทุกก้าว เพราะเธอรู้ว่า เมื่อข่าวเริ่มมีราคา คนที่ตามมาจะไม่ใช่แค่นักข่าวด้วยกันอีกต่อไป ตอนเย็น สื่อใหญ่ต่างประเทศประโคมข่าวหนักขึ้น บางแห่งเรียกสารนี้ว่า Thai White Shield บางแห่งบอกว่าเป็นเทคโนโลยีชีวภาพที่อาจเปลี่ยนการรับมือไฟป่าโลก และบางแห่งเล่นแรงกว่านั้น ไทยกำลังถือกุญแจปิดเปิดภัยพิบัติ พิมพ์อ่านแล้วกำหมัดแน่น เพราะเธอไม่ชอบการบิดความจริงเพื่อขายความกลัว แต่เธอก็รู้ว่าความกลัวนี่แหละ คือเชื้อไฟที่เผาโลกได้เร็วที่สุด
พิมพ์ตัดสินใจบินไปภาคเหนือของไทย เพราะในรายงานเก่าที่เธอพบ มีชื่อพื้นที่ทดลองอยู่ตรงเชิงเขาเล็กๆ ที่ไม่ค่อยมีคนรู้จัก เธอหวังว่าจะเจอร่องรอยนักวิจัยคนสำคัญ ดอกเตอร์ธนา ผู้เป็นหัวหน้าโครงการ และเป็นคนที่หายไปจากวงการอย่างไม่มีคำอธิบาย หมู่บ้านเล็กๆ เงียบสงบ ตรงข้ามกับข่าวไฟป่าที่กำลังเดือดในต่างประเทศ คนในพื้นที่ยังใช้ชีวิตปกติ เด็กๆ วิ่งเล่นตามทางดิน แต่พอพิงถามถึงชื่อด็อกเตอร์ธนา ผู้ใหญ่หลายคนกลับหลบสายตา บางคนปิดประตูเงียบเหมือนไม่ได้ยิน จนกระทั่งหญิงชราคนหนึ่งเรียกเธอเข้าไปในบ้านไม้ หนูเป็นนักข่าวใช่ไหม มาหาเรื่องนั้นใช่ไหม พิมพ์พยักหน้า หญิงชราจึงหยิบกล่องเหล็กเก่าจากใต้เตียงออกมา ข้างในมีแฟลชไดรฟ์และสมุดโน้ตที่กระดาษเรื่อมเหลือง เขาฝากไว้ก่อนหายไป หญิงชราพูด บอกว่าถ้าวันหนึ่งโลกเดือดเกินทน ให้เอาให้คนที่ยังกล้าพูดความจริง พิมพ์เปิดสมุด เห็นสูตรคร่าวๆของสารสีขาว และประโยคหนึ่งที่เขียนด้วยลายมือหนักแน่น สิ่งนี้ไม่ใช่เพื่อขาย แต่เพื่อช่วยชีวิต แต่หน้าถัดไปกลับมีข้อความที่ทำให้พิมพ์ขนลุก มีคนอยากให้ไฟป่าเกิด เพราะไฟทำให้การจัดการที่ดินง่ายขึ้น พิมพ์เริ่มเข้าใจว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การป้องกันไฟ แต่มันเกี่ยวกับผลประโยชน์หลังไฟ การซื้อที่ดินราคาถูก การเปิดสัมปทาน การสร้างเมืองใหม่ การขยายอุตสาหกรรม ทุกอย่างเหมือนถูกไฟเผาเพื่อเริ่มเกมใหม่ คืนนั้นพิมพ์ได้ยินเสียงรถจอดหน้าบ้านพัก เธอมองผ่านช่องม่าน เห็นเงาคนสองคนยืนคุยกันเบาๆ ก่อนหนึ่งในนั้นจะยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายภาพบ้าน เธอไม่รอให้เขาเคาะประตู รีบเก็บของแล้วออกทางหลังบ้าน เดินลัดทุ่งไปยังถนนใหญ่ หัวใจเธอเต้นดังจนกลบเสียงจิ้งหรีด แต่ในสมองมีเสียงเดียวที่ชัดเจน ถ้าความจริงมีราคา แปลว่ามันสำคัญ เช้าวันต่อมา เธอได้รับข้อความจากเบอร์เดิมที่เคยโทรเตือน คุณกำลังทำให้หลายประเทศไม่พอใจ พิมพ์ตอบกลับสั้นๆ ฉันกำลังทำให้คนรอดตาย อีกฝ่ายเงียบไปก่อนส่งมาอีกประโยค งั้นคุณต้องเลือก จะช่วยโลกหรือจะรักษาชีวิตตัวเอง พิมพ์ปิดโทรศัพท์ เงยหน้ามองภูเขาไกลๆ แล้วตัดสินใจแน่วแน่ เธอจะไม่ยอมให้ความกลัวปิดปากเธอ และจะไม่ยอมให้สารที่ช่วยชีวิต ถูกบิดให้กลายเป็นอาวุธของใคร
เมื่อพินกลับถึงกรุงเทพ กระแสข่าวต่างประเทศยิ่งแรง มีการคาดเดาว่า ไทยอาจเป็นผู้ถือสิทธิบัตรสารดับไฟที่ดีที่สุดในโลก บางประเทศเสนอเงินมหาศาลเพื่อซื้อสูตร บางประเทศถึงขั้นขอเจรจาแบบลับๆ กับผู้มีอำนาจในภูมิภาค
พิมพ์จึงเริ่มตามรอยบริษัทเอกชนที่เป็นผู้อนุมัติการขนส่ง เธอพบว่าบริษัทนั้นเพิ่งก่อตั้งไม่นาน ที่ตั้งเป็นอาคารสำนักงานเงียบๆ ไม่มีป้ายใหญ่ มีเพียงเลขที่ตึก และชั้นล่างเป็นร้านกาแฟธรรมดาเหมือนตั้งใจพรางตัว เธอปลอมเป็นลูกค้าทั่วไป เข้าไปนั่งในร้านกาแฟ และสังเกตเห็นชายต่างชาติสองคนเดินขึ้นลิฟต์ไปชั้นบน เขาพูดภาษาอังกฤษสำเนียงแข็ง และมีแฟ้มเอกสารหนาอยู่ในมือ พิมพ์รอจังหวะก่อนจะเดินตามขึ้นไป แต่ลิฟต์ต้องใช้บัตรแตะ เธอกำลังคิดหาทางอยู่ ก็มีเสียงผู้หญิงดังขึ้นข้างหลัง นักข่าวใช่ไหมคะ อยากได้คำตอบใช่ไหม หญิงวัยสามสิบต้นๆ แต่งตัวเรียบแต่ดูแพง ยื่นบัตรพนักงานให้ เธอชื่อ ลินดา ลินดาพาพิมพ์เข้าห้องประชุมเล็กๆ ที่ปิดม่านสนิท แล้วพูดตรงๆ คุณกำลังเล่นกับไฟจริงๆ แต่ฉันจะให้คุณเห็นความจริง แค่บางส่วน เธอเปิดโน้ตบุ๊ก ภาพบนจอคือเอกสารสัญญาภาษาอังกฤษ ระบุคำว่า Emergency Use Agreement มีรายละเอียดว่าออสเตรเลียได้รับอนุญาตใช้สาร White Shield ในพื้นที่ไฟป่า แต่ไม่ต้องเปิดเผยแหล่งที่มา และต้องส่งข้อมูลผลลัพธ์กลับมาให้ผู้ถือกรรมสิทธิ์เพื่อพัฒนาต่อ พิมพ์ถามทันที ผู้ถือกรรมสิทธิ์คือใคร ลินดายิ้มเศร้า ไม่ใช่รัฐบาลไทย และไม่ใช่นักวิจัยไทยด้วย คำตอบแทงใจเหมือนมีด เธออธิบายว่าโครงการนี้เดิมเป็นของนักวิจัยไทยจริง แต่ช่วงหนึ่งมีการร่วมทุนเพื่อผลิตในระดับอุตสาหกรรม และข้อตกลงตอนนั้นทำให้สิทธิหลายอย่างหลุดมือไปในทางที่ไม่มีใครคาดคิด พูดง่ายๆ ลินดาบอก ไทยคิดว่ากำลังหาเงินมาช่วยงานวิจัย แต่คนอื่นคิดว่ากำลังซื้ออนาคตของเรา พิมพ์กำมือแน่น แล้วตอนนี้ทำไมมันถูกใช้ช่วยออสเตรเลีย ลินดาตอบช้าๆ เพราะไฟป่าครั้งนี้รุนแรงเกินจะปล่อยให้ไหม้ต่อ ถ้าปล่อยคนจะตาย ความเสียหายจะลามไปถึงเศรษฐกิจโลก แล้วคนที่คิดแต่กำไรจะเสียมากกว่าที่ได้ ประโยคนั้นทำให้พิมพ์เห็นความจริงโหดๆอย่างหนึ่ง บางครั้ง โลกช่วยโลกไม่ใช่เพราะความดี แต่เพราะความจำเป็น ก่อนพิมพ์จะลุกออก ลินดายื่นแฟลชไดรฟ์ให้ นี่คือหลักฐานว่าผู้คิดค้นตัวจริงคือทีมไทย และมีคนพยายามกลบชื่อพวกเขา พิมพ์รับไว้ แต่ลินดากระซิบต่อ คุณต้องระวัง คนที่อยากได้มันไม่ได้อยากใช้ดับไฟอย่างเดียว คืนนั้นพิมพ์นั่งดูไฟล์ในแฟลชไดรฟ์พบรายชื่อทีมวิจัยไทย ภาพการทดลอง และวิดีโอที่ดรธนาอัดไว้ก่อนหายไป เขาพูดกับกล้องอย่างเหนื่อยล้า แต่แววตายังชัด ถ้าวันหนึ่งโลกเห็นสารนี้ ขอให้รู้ว่าเราทำมันเพื่อชีวิตไม่ใช่เพื่อสงครามการค้า พิมพ์ปิดวิดีโอ น้ำตาเธอไหลแบบไม่รู้ตัว เพราะในโลกที่ทุกอย่างถูกตีราคา ยังมีคนบางคนยอมเสียทุกอย่างเพื่อสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้
ไม่กี่วันต่อมา ข่าวใหญ่ระเบิดอีกครั้ง สื่อดังบางแห่งเผยว่ามีหลายประเทศเริ่มกดดันให้ออสเตรเลีย เปิดเผยสูตรสารจากไทย พร้อมข้อเสนอแลกเปลี่ยนที่ดูเหมือนความร่วมมือ แต่จริงๆ คือการต่อรองอำนาจ พิมพ์เห็นแนวโน้มอันตรายทันที เพราะเมื่อสิ่งหนึ่งกลายเป็นของที่ทุกคนอยากได้ มันจะไม่ถูกถามว่า ช่วยคนได้กี่ชีวิต แต่จะถูกถามว่า คุมโลกได้กี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกัน เธอได้รับอีเมลใหม่จากบัญชีนิรนามอีกครั้ง ถ้าคุณอยากเจอด็อกเตอร์ธนา มาเจอกันที่ท่าเรือคืนนี้ พิมพ์รู้ว่ามันอาจเป็นกับดัก แต่เธอก็ไม่มีทางเลือก เพราะด็อกเตอร์ธนาอาจเป็นคนเดียวที่รู้ความจริงทั้งหมด ท่าเรือเงียบ มีเพียงเสียงน้ำกระทบเสา และแสงไฟสีโอมจากเสาไฟสูง พิมพ์เดินไปตามจุดนัดหมาย เห็นชายคนหนึ่งสวมหมวกปีกกว้างยืนรออยู่ เขาไม่หันมา แต่พูดทันทีเหมือนรู้ว่าเธอมาถึงแล้ว คุณพิมพ์ คุณทำให้เรื่องนี้ใหญ่เกินไปแล้ว พิมพ์ชะงัก คุณคือใคร ชายคนนั้นหันมาเผยใบหน้าเป็นด็อกเตอร์ธนาจริงๆ แต่เขาดูโทรมกว่าในรูปหลายปี ผมมีเส้นขาวแซม และดวงตาเต็มไปด้วยความระแวง ผมหนีมานาน เพราะสิ่งที่ผมสร้างถูกคนอื่นมองเป็นอาวุธเศรษฐกิจ พิมพ์เล่าว่าเธอมีหลักฐานว่าทีมไทยเป็นผู้คิดค้น และสิทธิกำลังถูกยื้อแย่ง ดรธนาหัวเราะเบาแบบขมขื่น หลักฐานไม่พอหรอก ในโลกที่คนถือปืนคือคนเขียนกติกา เขาพาพิมพ์ขึ้นเรือเล็กไปกลางน้ำ แล้วหยิบขวดใส่ของเหลวสีขาวออกมา นี่คือรุ่นต้นแบบจริงๆ ที่ไม่มีใครควบคุมได้ เพราะผมไม่ได้จดสิทธิบัตรไว้ให้บริษัทไหน พิมพ์ถามทันที ทำไมไม่เปิดเผยให้โลกใช้ฟรี ดรธนามองไกลออกไปเหมือนเห็นไฟป่าทั้งโลกในคืนเดียว เพราะถ้าทุกคนได้มันพร้อมกัน โลกอาจหยุดไฟป่าได้ แต่โลกอาจเริ่มสงครามรูปแบบใหม่ พิมพ์นิ่ง สงครามอะไร เขาตอบชัดทีละคำ สงครามการครอบครองทรัพยากรหลังภัยพิบัติ ใครคุมไฟได้ คนนั้นคุมป่า คุมที่ดิน คุมน้ำ คุมอากาศ
คำพูดนั้นทำให้พิมพ์เข้าใจทันที ว่าไฟป่าอาจไม่ใช่จุดสุด แต่เป็นโอกาสของบางคน และสารจากไทยนี่แหละ คือกุญแจเปลี่ยนเกม ดรธนายื่นแฟ้มเอกสารให้พิมพ์ นี่คือสูตรที่ปลอดภัยที่สุด และวิธีใช้แบบจำกัดความเสี่ยง ผมอยากให้คุณเผยแพร่ แต่ต้องเผยแพร่พร้อมความจริงทั้งหมด ว่าเราไม่ขายชีวิตให้ความโลภ พิมพ์รับไว้ มือสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้ว่ามันหนักเกินกว่ากระดาษ มันคืออนาคตของโลกทั้งใบ ก่อนจากกัน ดรธนากระซิบ ถ้าคุณเผยแพร่ คุณอาจถูกล่า แต่ถ้าคุณไม่เผยแพร่ คนจำนวนมากจะตาย พิมพ์มองเขาแล้วตอบเบาๆ ฉันเลือกให้คนรอด
วันถัดมา พิมพ์ตัดสินใจทำสิ่งที่นักข่าวสายสืบสวนหลายคนไม่กล้าทำ เธอเตรียมรายการสดที่จะเปิดเผยทุกอย่างพร้อมหลักฐาน ทั้งคลิปโดรน สัญญาลับ รายชื่อทีมวิจัยไทย และข้อความของดรธนา ก่อนเข้ารายการ ผู้บริหารสถานีเรียกเธอไปคุย สีหน้าเครียด พิมพ์ เธอแน่ใจเหรอ นี่ไม่ใช่ข่าวบันเทิง ถ้าเราพลาด เราโดนฟ้อง โดนปิดสถานีได้ พิมพ์ตอบนิ่ง ถ้าเรากลัวจนไม่พูด แล้วเรายังเรียกตัวเองว่าสื่อได้ไหมคะ รายการเริ่มขึ้น กล้องจับใบหน้าพิมพ์ชัด เธอพูดช้าๆ แต่หนักแน่น วันนี้เราจะเล่าความจริงที่โลกควรรู้ ไฟป่าออสเตรเลียกำลังถูกต่อรองด้วยความลับ และความลับนั้นเกี่ยวข้องกับประเทศไทย ภาพคลิปโดรนขึ้นจอ คนดูพุ่งหลักแสนภายในไม่กี่นาที แชทสดเต็มไปด้วยคำถาม ของเหลวคืออะไร ไทยทำจริงหรอ ทำไมต้องปิด พิมพ์ไม่ตอบแบบปลุกปั่น เธออธิบายโครงสร้างสารอย่างระมัดระวัง บอกว่าเป็นแนวคิดชีวภาพ ไม่เป็นพิษ ไม่ทำลายดิน แต่เธอย้ำประโยคสำคัญ สิ่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อช่วยชีวิต ไม่ใช่เพื่อเป็นเครื่องมือกดโลก แล้วพิมพ์ก็เปิดวิดีโอของดรธนา เสียงเขาสั่นแต่ชัด ผมไม่อยากให้ใครเป็นเจ้าของมันคนเดียว เพราะไฟป่าไม่เลือกชาติ แต่ความโลภเลือกได้ หลังจากนั้นไม่ถึงชั่วโมง แฮชแท็ก Thai White Shield ติดเทรนด์ทั่วโลก สื่อใหญ่หลายแห่งเริ่มนำเสนอข้อมูลต่อ และสิ่งที่เกิดขึ้นคือแรงกดดันมหาศาลต่อองค์กรที่พยายามปิดข่าว แต่การตอบโต้ก็มาเร็วเช่นกัน พิมพ์ได้รับหมายเรียก และมีข่าวลือว่าเธอสร้างเรื่องเท็จ เพื่อปั่นหุ้นบริษัทเคมีบางแห่ง คืนนั้น ไฟในออฟฟิศสถานีดับลงชั่วคราว ระบบถูกโจมตี เว็บไซต์ล่ม เหมือนมีใครสั่งให้ความจริงหายไปจากโลกออนไลน์ พิมพ์กลับบ้านโดยมีรถคันหนึ่งตามหลัง เธอแกล้งเลี้ยวผิดซอย จนรถคันนั้นต้องเบรก พิมพ์รีบหนีเข้าอาคารคนพลุกพล่าน แล้วโทรหาลินดา ฉันโดนตาม ลินดาตอบทันที ฉันรู้ ตอนนี้หลายฝ่ายเริ่มตื่น คนที่เสียประโยชน์จะไม่ปล่อยง่ายๆ พิมพ์มองผู้คนรอบตัว ทุกคนใช้ชีวิตธรรมดา ทั้งที่โลกกำลังแย่งชิงสารหนึ่งที่อาจช่วยชีวิตพวกเขาในอนาคต เธอรู้สึกเจ็บปวด แต่ก็ยิ่งมั่นใจว่าเธอทำถูกแล้ว เพราะความจริงอาจถูกปิดในหนึ่งคืน แต่ถ้ามันถูกพูดออกไปแล้ว มันจะลุกเป็นไฟที่ไม่มีใครดับได้ หลังการเปิดโปง โลกไม่ได้สงบอย่างที่พิมพ์หวัง กลับปั่นป่วนยิ่งกว่าเดิม เพราะสารจากไทยกลายเป็นของที่ทุกคนอยากได้จริงๆ มีข่าวว่าหลายชาติส่งทีมเจรจาเข้ากรุงเทพ มีข้อเสนอเงินทุน วิจัยร่วม แลกเปลี่ยนเทคโนโลยี แต่ในเงื่อนไขลับคือการขอสิทธิพิเศษในการผลิตและควบคุมการแจกจ่าย พิมพ์ถูกเชิญไปให้ข้อมูลในวงเสวนาสาธารณะ นักวิชาการ นักสิ่งแวดล้อม และตัวแทนภาคประชาชน ต่างสนับสนุนให้เปิดสูตรเป็นสมบัติของมนุษยชาติ แต่บางฝ่ายกลับค้าน เพราะกลัวว่าไทยจะเสียโอกาสทางเศรษฐกิจ บนเวที พิมพ์พูดประโยคหนึ่งที่ทำให้ทั้งห้องเงียบ ถ้าเราขายมันเพื่อเงินวันนี้ พรุ่งนี้เราจะซื้ออากาศด้วยเงินยังไง หลังเวทีมีชายชุดสูทต่างชาติเดินมาหา เขาแนะนำตัวสั้นๆว่าเป็นตัวแทนจากองค์กรระดับโลก เขายื่นนามบัตรและพูดด้วยรอยยิ้มสุภาพ เราสามารถทำให้คุณปลอดภัย และทำให้ทีมไทยได้เครดิตเต็มที่ แต่คุณต้องร่วมมือหยุดเผยแพร่สูตรแบบเปิด พิมพ์มองนามบัตรแล้วตอบเรียบ คุณอยากให้โลกปลอดภัย หรืออยากให้โลกอยู่ในการควบคุมของคุณ ชายคนนั้นยิ้มบางๆ บางครั้งมันคืออย่างเดียวกัน คืนนั้นพิมพ์ไปพบดรธนาอีกครั้ง เขาอยู่ในที่หลบซ่อนและยิ่งระวังตัว พิมพ์เล่าว่าเริ่มมีคนเสนอการคุ้มครอง แต่เธอรู้ว่าความคุ้มครองนั้นคือโซ่ที่คล้องคอ ดรธนาพยักหน้า เขาจะทำให้คุณเป็นฮีโร่ แล้วใช้ชื่อฮีโร่คุมความจริง พิมพ์ถามว่า แล้วเราควรทำยังไง ดรธนาตอบชัด ทำให้มันเป็นของทุกคนจริงๆ ไม่ให้ใครถือคนเดียว พิมพ์จึงเสนอแผนสุดท้าย เธอจะส่งสูตรแบบปลอดภัยพร้อมคู่มือการผลิตระดับชุมชนให้เครือข่ายนักวิทยาศาสตร์อิสระทั่วโลก แบ่งเป็นชิ้นส่วนข้อมูลหลายส่วน เพื่อไม่ให้ใครลบได้หมดในครั้งเดียว และเปิดเผยเครดิตผู้คิดค้นว่าเป็นทีมไทยชัดเจน
ดรธนามองเธอนาน ก่อนพูดเบาๆ คุณรู้ไหมว่าการทำแบบนั้นคือการประกาศสงครามกับระบบ พิมพ์ตอบทันที ถ้าระบบทำให้คนตาย ระบบนั้นควรกลัวประชาชนบ้าง
คืนสุดท้ายก่อนปล่อยข้อมูล พิมพ์ยืนมองกรุงเทพยามดึก แสงเมืองสว่าง แต่เธอรู้ว่าโลกภายนอกยังมีไฟป่าที่ลุกอยู่จริงๆ และไฟอีกแบบหนึ่ง ไฟของความโลภกำลังลุกในห้องประชุมของผู้มีอำนาจ เธอกดส่งไฟล์ชุดสุดท้ายไปยังเครือข่ายนักวิทยาศาสตร์อิสระ พร้อมข้อความเดียว ใช้เพื่อช่วยชีวิต ห้ามใช้เพื่อกดโลก เช้าวันต่อมา สูตร Thai White Shield ถูกเผยแพร่ในหลายภาษา มีการตั้งกลุ่มอาสาเพื่อผลิตสารในพื้นที่เสี่ยงไฟป่า มีการตรวจสอบความปลอดภัยโดยนักวิชาการนานาชาติ และออสเตรเลียออกแถลงการยอมรับว่า ได้รับความร่วมมือจากทีมผู้เชี่ยวชาญไทย แม้ไม่เอ่ยถึงเบื้องหลังทั้งหมด แต่ก็เพียงพอให้โลกเห็นว่า ไทยไม่ได้เป็นแค่ผู้ตามอีกต่อไป บริษัทที่เคยพยายามปิดข่าว ถูกสังคมกดดัน หุ้นร่วง นักลงทุนถอนตัว เพราะโลกเริ่มไม่ทนกับความลับที่แลกด้วยชีวิตคน พิมพ์ถูกฟ้องจริง ถูกโจมตีจริง แต่ในเวลาเดียวกัน เธอได้รับจดหมายจากหน่วยกู้ภัยออสเตรเลีย เราใช้สารที่คุณเปิดเผยช่วยกันแนวไฟได้ทันเวลา หมู่บ้านหนึ่งรอดทั้งหมู่บ้าน ขอบคุณที่คุณเลือกความจริง พิมพ์อ่านแล้วน้ำตาไหลเงียบๆ เพราะนี่คือเหตุผลเดียวที่เธอต้องการ ไม่ใช่ชื่อเสียง ไม่ใช่ยอดวิว แต่คือชีวิตที่ยังอยู่ เธอไปพบดรธนาครั้งสุดท้าย เขายืนมองต้นไม้ที่เริ่มแตกยอดใหม่หลังฤดูแล้ง คุณทำสำเร็จแล้ว เขาพูด พิมพ์ส่ายหน้า ไม่ค่ะ ฉันแค่ไม่ยอมให้มันหายไป ดรธนายิ้มบางๆ โลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พิมพ์ตอบ หวังว่ามันจะดีกว่าเดิม ก่อนแยกกัน ดรธนาพูดประโยคที่พิมพ์จะจำไปตลอดชีวิต ไฟป่าทำให้เราเห็นว่าโลกเปราะบาง แต่ความจริงทำให้เราเห็นว่า มนุษย์ยังมีทางเลือก พิมพ์กลับไปที่ห้องข่าว เปิดหน้าต่างเห็นท้องฟ้าเริ่มใสขึ้น เธอรู้ว่าไฟป่ายังไม่หมดไปจากโลก แต่สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปแล้วคือ คนเริ่มเชื่อว่าเราร่วมมือกันได้ และนั่นคือความหมายของสารสีขาวจากไทย ไม่ใช่เพราะมันแพงหรือหายาก แต่เพราะมันยืนยันว่า ของที่ช่วยโลกต้องไม่เป็นของใครคนเดียว และนี่คือความจริงที่โหดที่สุด ไฟป่าอาจเผาป่าได้ แต่ความโลภเผาความหวังของคนทั้งโลกได้เร็วกว่า สารสีขาวจากไทยอาจช่วยชีวิตผู้คนนับหมื่น แต่ถ้ามันตกอยู่ในมือคนที่อยากควบคุมโลก มันก็อาจกลายเป็นเครื่องมือใหม่ของสงครามเงียบ สุดท้ายแล้ว ของที่ช่วยโลกต้องไม่เป็นของใครคนเดียว ถ้าคุณอยากให้ความจริงแบบนี้ถูกเล่าต่อ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งไว้ครับ ค่ะ